สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปคอกม้าเนาะ เพราะว่าข้อยสิไปซอยพ่อใหญ่ให้อาหารม้าจักหน่อยก่อน โอ้ ต้นไม้ฉันก็บ่ขึ้นเลย ให้อาหารม้าสักหน่อยเนาะ ซอยลาว ลาวอยู่ผู้เดียวลาวมื้อนี้ ก็เลยลิโตนสามี ก็เลยสิมาซอยเพิ่นตั๊ว จั่งซั้นมันสิเฮ็ดบ่ได้ติล่ะ ลาวก็สิเฮ็ดของลาวบ่ได้ ลาวเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าข้อยลิโตนลาวซื่อๆ ว่าลาวเมื่อย ก็เลยต้องไปกับลาวนะ นั่นล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง การอยู่ตามธรรมชาติ เบิ่งแง่ม้า ม้าเพิ่นอยู่พุ้น ตะเว็นก็สิ 3 โมงกว่า ประมาณ 3 โมงกว่านี่ล่ะ มันกลายเป็นค่ำแล้วพี่น้อง ลม มื้อนี้ลมแฮง ลมแฮง ลมแฮง โอ้ย บ่ไหวเด้อ ลมแฮงๆ แนวนี้ก็บ่เป็นท่าเด้อพี่น้อง ข้อยก็ถือขยะมานำเนาะ ถือขยะอันนี้หม่องออกกำลังกาย อิหยังก็ล่ะ กำลังกายมา เดี๋ยวสิ นกพี่น้อง แม้แต่นกเพิ่นก็มาจับอยู่นี่ จับลาวอยู่นี่เนาะ นกก็ได้ เพิ่นพากันมาจับลาวอยู่นี่ นี่ติล่ะ เพิ่นลมพัดเพิ่น ปิววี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 เลย มันเป็นจั่งซั้น เห็นบ่ มันหมุนเด้พี่น้อง อันนี้เพิ่นหมุนได้ บ่แม่นว่าเพิ่นนั่น เพิ่นหมุนได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอเค ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวก็สิมาพี่บัด เดี๋ยวสิพาเอาอันนี้ไปถิ่ม ขยะ เอาขยะไปถิ่มก่อนพี่น้อง เพราะว่า ถ้าข้อยบ่เอาขยะไปถิ่มเดี๋ยวมันสิ อิหยังก็ล่ะ ขยะไปถิ่มก่อน อุ้ย แมงวันหลายพี่น้อง ข้อยบ่ได้มาจักเทื่อ แมงวันหลายหลาย บ่เคยมาจักเทื่อ <laughs> เบิ่ง โอ้ย ยุงก็ต่างหากบัดนี้ เออ สิอยู่ได้บ่ล่ะบัดนี้ เดี๋ยวเอาขยะไปถิ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขยะ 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 นี่ตู้ขยะบ้านข้อย ตู้ขยะ เดี๋ยวขยะมาถิ่มก่อน โอ้ย ทั้งยุงทั้งแมงวันพี่น้องเอ้ย แต่มันปะคัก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  อันนี้กองขยะข่อยพี่น้อง ขยะ เอาขยะมาถิ่มก่อน นี่ ขยะนะคะ เอาขยะมาทิ้งก่อน มันนี่เดี๋ยวก็สิ เปิดเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง เปิด อ่ะ ก็สิ เอาไว้บ่ได้ เอา โอเค เอาสิเนาะพี่น้องเนาะ มือหนึ่งข่อยกะ อันนั้น มือหนึ่งข่อยกะ อันนั้นบ่ได้ โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าบ่ได้ สงสัยสิเอาไว้ส่ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางนำแหน่เด้อค่ะเด้อ สาวอุบลอยู่ต่างแดน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย See you bye.